คุณผู้ชมสถานการณ์สู้รบในตะวันออกกลางระหว่างอิสราเอลกับกองกำลังกลุ่มต่างๆที่ส่อเค้าจะยกระดับความรุนแรงขึ้นไปขั้นแล้วนะคะเพราะว่าผู้นำอิสราเอลก็ออกมาประกาศบอกจะทุ่มเทสรรพกำลังในการโจมตีกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ด้วยนะคะคุณ Saolak Chak ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นจริงสถานการณ์มันจะออกมาในรูปแบบไหนอีกคะ
ค่ะเป็นสิ่งที่หลายฝ่ายกังวลอย่างมากๆเลยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสหรัฐนะคะเพราะเกรงว่าถ้าหากว่าอิสราเอลไปโจมตีเฮซบอลลาห์จริงเนี่ยมันจะทำให้สงครามในครั้งนี้ขยายวงเป็นระดับภูมิภาคอย่างเต็มรูปแบบเพราะว่าตอนนี้สงคราม8 เดือนแล้วนะคะอิสราเอลนั้นไม่บรรลุเป้าหมายแม้แต่อย่างเดียวค่ะ ทั้งที่เคยบอกไว้นะคะว่าจะปราบกลุ่มฮามาสแบบถอนรากถอนโคนก็ยังทำไม่สำเร็จจะช่วยเหลือตัวประกันทั้งหมดออกมาให้ได้ก็ยังทำไม่ได้ในขณะที่เฮซบอลลาห์นะคะถือว่าเป็นกองกำลังที่มีอาวุธล้ำสมัยแล้วก็มีศักยภาพในการโจมตีมากที่สุดกลุ่มหนึ่งของโลกเรียกว่าเหนือชั้นกว่ากลุ่มฮามาสแบบเทียบไม่ติดเลยค่ะ และถ้าหากเราจะเปรียบเทียบนะคะสิ่งที่ทั้งสองกลุ่มมีเหมือนกันค่ะนั่นคือมีศัตรูร่วมกันอย่างอิสราเอลนะคะแล้วก็ทั้งสองกลุ่มนี้ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านเหมือนกันแต่ศักยภาพนั้นต่างกันลิบลับค่ะโดยกลุ่มฮามาสนะคะ ถนัดการสู้รบแบบกองโจรและคาดว่ามีสมาชิกหลักหมื่นคนเท่านั้นและฮามาสเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องการผลิตแล้วก็ดัดแปลงอาวุธด้วยตัวเองโดยจะเน้นปริมาณมากกว่าศักยภาพแล้วก็ทำให้อานุภาพของอาวุธนั้นรุนแรงระดับหนึ่งเท่านั้น แต่ไปดูฝั่งเฮซบอลลาห์ค่ะเขามีคลังอาวุธล้ำสมัยเน้นประสิทธิภาพการโจมตีและคาดว่าจะมีกำลังพลมากกว่า 100,000 คน นอกจากนี้นะคะยังประเมินว่ามีจรวดและขีปนาวุธประมาณ 150,000 ลูก หนึ่งในนั้นนะคะคือโดรนชาฮิด136 ของอิหร่านค่ะที่ทำได้ทั้งการลาดตระเวนและจู่โจมซึ่งช่วยทำให้การโจมตีเป้าหมายในอิสราเอลนั้นแม่นยำมากขึ้นเรียกได้ว่าขุมกำลังของเฮซบอลลาห์มีล้นเหลือและประสิทธิภาพสูงและเชื่อกันด้วยนะคะว่าจะสามารถฝ่าแนวต้านของระบบต่อต้านไอรอนโดมของอิสราเอลได้ด้วยค่ะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะจุดแข็งอีกอย่างหนึ่งของเฮซบอลลาห์ก็คือ การเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายอักษะแห่งการต่อต้านที่มีแนวคิดร่วมก็คือการต่อต้านอิสราเอลและพันธมิตรตะวันตกแล้วก็มีความเป็นไปได้สูงนะคะว่ากองกำลังเหล่านี้ก็จะยกระดับการโจมตีขึ้นมาอีกค่ะ สำหรับอักษะแห่งการต่อต้านนะคะก็ประกอบไปด้วยเฮซบอลลาห์ค่ะฐานที่มั่นอยู่ทางตอนใต้ของเลบานอนติดกับชายแดนอิสราเอลแล้วก็ยังมีกลุ่มฮูตีจากเยเมนนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยเน้นการโจมตีเรือพาณิชย์ที่แล่นผ่านทะเลแดง ในซีเรียก็มีกลุ่มติดอาวุธของฝ่ายชีอะห์นะคะและแน่นอนค่ะพี่ใหญ่ของกลุ่มนี้คือกองกำลังคุดซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลามอยู่ในอิหร่านนั่นเองค่ะ ส่วนท่าทีของฮัสซาน นัสราลาผู้นำเฮซบอลลาห์ก็ดูเหมือนว่าพร้อมที่จะทำสงครามเต็มรูปแบบกับอิสราเอลเช่นเดียวกัน แม้จะบอกว่าเฮซบอลลาห์ไม่ต้องการให้สงครามขยายวงกว้าง แต่ก็พร้อมจะร่วมมือกับอักษะแห่งการต่อต้านระดมกำลังโจมตีอิสราเอลให้หนักข้อมากขึ้น แล้วก็ยังขู่ด้วยนะคะว่าเฮซบอลลาห์จะโจมตีเกาะไซปรัสที่ยอมให้อิสราเอลใช้เป็นฐานในการโจมตีเฮซบอลลาห์ ซึ่งความกังวลในเรื่องนี้ค่ะทำให้โจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐถึงกับนั่งไม่ติด บุคคลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นแอนโทนีบลิงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศลอยออสตินรัฐมนตรีกลาโหม
Hezbollah's provocations threaten to drive the Israeli and Lebanese people.
รวมถึงผู้แทนคน อื่นๆของ สหรัฐ ต่างเร่งเจรจากับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเพื่อยับยั้งสงครามเต็มรูปแบบระหว่างอิสราเอลกับเฮซบอลลาห์ค่ะ ดังนั้นนะคะ4ฉากทัศน์ของสงครามกาซาที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในไม่ช้าค่ะก็คือข้อแรกค่ะอิสราเอลจะลดการโจมตีกาซาและก็เน้นเฉพาะภารกิจช่วยเหลือตัวประกันซึ่งอิสราเอลเนี่ยเคยทำสำเร็จมาแล้วนะคะเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาโดยช่วยตัวประกันชาวอิสราเอลออกมาได้4คนแต่ก็ต้องแลกกับชีวิตของชาวปาเลสไตน์นับร้อยคนค่ะ ฉากทัศน์ที่2นะคะ จะเกิดภาวะสุญญากาศในกาซาค่ะเพราะว่าอิสราเอลเนี่ยไม่สามารถหาข้อสรุปได้ว่าจะให้ฝ่ายใดเข้ามาบริหารกาซาซึ่งนั่นก็เท่ากับว่าปล่อยให้สมาชิกของกลุ่มฮามาสที่ยังหลงเหลืออยู่เนี่ยมีอิทธิพลในกาซาไปก่อนช่วงหนึ่งนะคะ ส่วนฉากทัศน์ถัดมานะคะ ก็คือการสู้รบกับเฮซบอลเลาะห์เนี่ยอาจจะรุนแรงหรืออาจจะเบาบางลงเป็นไปได้ทั้งคู่ค่ะเพราะว่าเงื่อนไขของกลุ่มเฮซบอลลาห์ที่บอกตั้งแต่ตอนแรกนะคะก็ถือว่าถ้าหากอิสราเอลโจมตีกาซาอิสราเอลจะถูกเฮซบอลลาห์โจมตีด้วยแต่ถ้าอิสราเอลลดการโจมตีกาซาทุกอย่างอาจจะเบาลงตามไปด้วยค่ะ ความขัดแย้งและข้อสุดท้ายนะคะคือความขัดแย้งระหว่างผู้นำอิสราเอลกับสหรัฐเนี่ยจะยังคงมีอยู่เพราะว่าความเห็นของเนทันยาฮูกับไบเดนเนี่ยยังขัดแย้งกันหลายเรื่อง อย่างเรื่องการเปิดสงครามเต็มรูปแบบกับเฮซบอลลาห์แผนจัดการกาซาหลังจากที่เรื่องนี้จบลงแล้วก็เรื่องของการทำข้อตกลงหยุดยิงกับกลุ่มฮามาสเป็นต้นค่ะ ตอนนี้ชาวเลบานอนเริ่มแสดงความกังวลใจแล้วนะคะเพราะเกรงว่าเลบานอนเนี่ยจะกลายเป็นกาซาแห่งที่2หรือไม่หากอิสราเอลนั้นตัดสินใจโจมตีฐานที่มั่นของเฮซบอลลาห์ที่อยู่ทางตอนใต้ของเลบานอนจริงๆค่ะคุณพรมดีคุณจิรชาตาถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันจะเป็นการซ้ำเติมปัญหาให้กับชาวเลบานอน ตอนนี้เนี่ยเลบานอนไม่มีประธานาธิบดีนานกว่า1ปีแล้วนะคะ การเมืองไม่มีเสถียรภาพเศรษฐกิจก็ไม่ดีแล้วถ้ายังมาเจอสงครามแบบนี้อีกเนี่ยนะคะประชาชนนี่แหละค่ะจะตกอยู่ในภาวะที่แบบยากลำบากที่สุดเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ